สวัสดีครับ Mini Motorways วันนี้มาอีกแล้วนะครับผมกับ EP ที่ 7 วันนี้เราไปที่ลอนดอนกัน วันนี้มีแผนอะไรไหม คือแบบผมไปไล่ดูสถิติย้อนหลังแล้วนะ ผมคิดว่านะ หนึ่งเส้น เนี่ย หนึ่งเส้นต่อหนึ่งสีอะดีที่สุดครับ ใช่แล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบหาทางปรับเปลี่ยนเอาตามหน้างานเนี่ย ถ้าเกิดมันมีอาคารขึ้นมาอย่างเงี้ยโอ้ผมขอแบบเพิ่ม speed เลยมาลอนดอนมีรถไฟด้วยนะ ทางรถไฟเราสามารถวาดข้ามได้นะครับ นี่วาดข้ามได้ แต่ว่าถ้าเกิดรถไฟมารถจะหยุดให้เองอัตโนมัตินะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวนี้ผมหยุดก่อน เราต้องเล่นแบบใจเย็นๆครับ นี่ผมใช้ไปเลยแบบไม่เกรงกลัว ว่ามันจะหมดเลยนะครับ <laughs> เหลือ7แล้ว พี่น้อง นี่เอาสวยหน่อยนึงนี่ ใช้ไปเลยครับ ขอคูณ2เลย1เส้นต่อ1สีนะครับ นี่เห็นไหมรถไฟผ่านปุ๊บหยุดนะ หยุด นี่รถไฟส่งของครับ เหมือนเป็นชานชาลานะครับผม ตอนนี้ยังเริ่มต้นอยู่เนาะเริ่มต้นนี่จริงๆ น่าจะแบบเอามาสักแบบคูณ4คูณ5ไปเลยนะ โอ้เปิดมาสีฟ้าไกลมาก จริงๆอ่ะเราเฮ้ยเดี๋ยวเรา ปรับสีฟ้า โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อน ผมขอลบเลยครับ ผมขอลบเลยผู้ชม ลบเราต้องรอก่อนด้วยนะ รอให้รื้อถนนก่อนครับ ถนนยังเหลือ5อยู่นะ ตอนนี้เราลบไปแล้ว เดี๋ยวรอรถคันนี้เสร็จก่อนเนี่ย ถนนเราถึงจะเพิ่มขึ้นมา นี่คือข้อเสียครับ แต่มันเริ่มต้นอยู่ไม่เป็นไรครับทุกคน ไม่ต้องรีบร้อน โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมจัดใหม่ เพราะว่าตอนนี้สีแดงกับสีน้ำเงินอ่ะ มันใช้เส้นเดียวกันได้ ผมจะเอาวิ่งมาตรงนี้นะครับผม เอาเป็น3แยกไปเลยนะ นี่ เราไม่ต้องหวั่นเลยครับผม จังหวะนี้ ปุ๊บ เฉียงมา โอเค สวย ต่อไปสีส้ม เราไม่สามารถลากตามเส้นของอันนี้ไปได้นะ อันนี้คือแบบเสียดายเนาะ เสียดาย มันเป็นข้อเสียเล็กๆนะครับผม นี่ มันไม่ได้เอาไปไม่ได้ โอ้โห มันต้องตัดผ่านบ้านสีแดงตรงนี้จริงอะ โอเค ตัดก็ตัดนะครับ โอ้โห เหลือ0พอดี จะบ้าตาย เดี๋ยวรอเป็นอันนี้มา เดี๋ยวเราค่อยจัดการครับ สะพาน โอเค เราเอาสะพาน หยุดก่อน หยุดก่อนเลยครับ ได้สะพานแล้วเราหยุดก่อนเลย เราจะเปลี่ยนทิศทางเลยครับ สะพานได้กี่อันอะสะพานได้3โอเค โอเค เดี๋ยวผมข้ามสะพานมา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ <laughs> ใช้สะพานอันเดียวได้ โอ้ใช้สะคุ้มเลย นี่ อันนี้ผมเชื่อม2ทางเลยครับ ทางเข้าซ้ายขวาเลย สีน้ำเงินกับสีแดงไปด้วยกัน ส่วนนี้สีส้มเนี่ยแบบชมวิวด้วยนะ มีชมวิวแม่น้ำนี่ ค่อนข้างโอเค ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ภาพกำลังซูมออกแล้วครับ สะพานนี้เสียดายมันไม่สามารถทำสี่แยกกลางสะพานได้นะ อันนี้คือข้อเสีย เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ได้เราอาจจะต้องลบสะพานแล้วก็ตัดต่างหากนะครับถ้าเกิดมันมีแบบเส้นตัดเนาะ ตอนนี้เรามีทรัพยากรคือถนน19สะพานเหลือ2นะครับ ค่อยๆใจเย็นๆแล้วกันอันนี้คูณ2แล้วเนี่ยโอ้โหเร็วได้แค่นี้อ๋ออยากเล่นเร็วกว่านี้อ่ะ <laughs> สีฟ้าสีฟ้าโอเคไม่เป็นไรครับ สีฟ้าได้อยู่ได้อยู่เราใช้เส้นเดียวกันเลย มันยังไงมันก็พออ่ะ มันควรจะพออ่ะถ้าเกิดพูดง่ายๆมันควรจะพออ่ะ นี่ ทำเป็นสี่แยกตรงนี้ ไม่เดี๋ยวรถช้า มาทางนี้แล้วกัน โอ้ยเดี๋ยวสีฟ้า สีฟ้ามาจากไหนนี่ โอเค เราต้องเสียสะพาน2อันแล้วครับดูทรง ปุ๊บ โอเคเดี๋ยวรอลบก่อนเดี๋ยวรอลบก่อน เดี๋ยวรอลบก่อนนะปุ๊บโอเคสะพานหายละ โอเคเราทำมาเลยครับ เรายอมเสียสะพาน2อันเพื่อสีฟ้าอันเดียว โอเคประมาณนี้โอ้ ใช้คุ้มจัดเลย ถนน30กับไฟแดงเอาถนน30ครับเพราะเราใช้ คือแบบไม่ได้ใช้เส้นร่วมเลยถ้าอ้อมได้เราก็จะอ้อมนะครับนี่คือแบบเขาเรียกว่า โจทย์ยากนะครับโจทย์หินของเราในวันนี้กับเมืองลอนดอนนะผม แค่แปลงแค่ <laughs> แปลง <laughs> แค่ทำบ้านมาก็แบบ เนี่ยคือทำอะไรเนี่ยคือแบบทำทีละหย่อมทีละหย่อมเดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวสีส้มจะโผล่มาข้างบนนี้ คุณดูเหอะ ตอนนี้เกมยังแบบชิวๆให้เราอยู่นะวันพุธแล้ว เฮ้ยวันพุธแล้วไม่มีความคืบหน้าเลยเหรอ แล้วเราสังเกตเห็นนะแมปมันจะค่อยๆเริ่มซูมออกซูมออกหายนะกำลังจะมาผมต้องการมอเตอร์เวย์มาเก็บไว้ก่อนถ้ามันมาฟากนี้ผมก็จะไล่โยงมาเลยครับแบบไม่ต้องสืบไม่ต้องรอเลย จะได้มอเตอร์เวย์สัก2เส้นกำลังดี สีแดงมีแค่อันเดียวเองอะ สีน้ำเงินมา3แล้วอะ บ้าบอนะ นี่ไงเอ้ยสีแดงโอเคสีแดงสีน้ำเงินไปด้วยกันได้ โอเคปุ๊บปุ๊บโอเคสีแดงสีน้ำเงินไปด้วยกันได้ครับ ไม่ต้องโลกไม่ต้องโลก เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน ไม่อยากจะเสียเขาเรียกว่า นี่ขึ้นงี้เลยคือแบบ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคือไม่สวยไม่เป็นไรนะทุกคน นี่ไม่สวยไม่เป็นไรครับ ขอแค่เราแบบคงเส้นคงวากันรถมันพอเชื่อผมรถมันพอนี่ไงมอเตอร์เวย์มา ว้าววงเวียนได้20เลยเหรอเอามอเตอร์เวย์ก่อน ถนนไกลเราไม่พอครับถนนไกลเราใช้มอเตอร์เวย์เส้นเดียวจบเลย ต่อให้1บ้าน1ครัวเรือนผมก็จะใช้ถ้าเกิดมันอยู่ไกลกันนะ ตอนนี้ทุกอย่าง perfect อยู่ครับสีส้มยังไม่มีแทรกนะ โอเคไม่มีแทรกครับไม่มีแทรกเพราะว่ามันไม่มีเพิ่มละ โอเค สีส้มหรือสีเหลืองอันนี้ผมใช้เป็นแบบโหมด dark ด้วยนะครับผมเล่นตอนกลางคืนไงแสบตาเกินเราเปลี่ยนบ้างนะเปลี่ยน mood บ้างนะ EP 7 แล้ว7หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ตอนนี้ EP อะไรแล้วน่ะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้อะไรเลย <laughs> สีเหลืองมาอย่างนี้โอเค ไม่ใช่ปัญหาครับเราวางแผนไว้ละ นี่คือไม่โยงเลยนะคือของใครของมันเลยครับ เพราะถ้าผมเดานะมันน่าจะได้นะแต่ถ้าเกิดอันนี้อยู่ดีๆต้องการมากเกินไปเราต้องแบบโยงข้ามโลกมาครับ แต่ตอนนี้ยังนะตอนนี้ยัง คือแบบไม่สวยเลยอะ <laughs> มันได้แค่นี้เลยมันไม่สวยเลยอะไม่เป็นไรครับ เราเน้นใช้งาน ไม่เน้นสวยงามเน้นใช้งานครับเหมือนประเทศไทยเหมือนกทมครับไม่เน้นสวยงามครับ ก็ <laughs> เซลเรื่อยเฮ้ยผมน่าจะเดี๋ยวผมจะเอา sound effect มาเพิ่มอยู่นะ น่าสนใจเหมือนกัน ผมขอสะพานแล้วกันครับขอสะพานเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวได้ใช้แน่ทุกคนสะพานอ่ะแล้วโผล่มาอย่างเงี้ยได้ใช้แน่นอนเนี่ยได้ใช้แน่นอน ถนน45ตอนนี้เรากำลังโอเคอยู่เรามีมอเตอร์เวย์อีกหนึ่ง เราพร้อมรบครับ พร้อมรบอันนี้มันคูณ2เลยเนี่ยนี่ไงโอ้โห ลากเลยครับ ให้พี่ทั้งใจเลย <laughs> โอ้ให้พี่ทั้งใจเลยนี่โอ้ยเดี๋ยว ไม่น่าได้หรอกคุณ นี่ไงผมว่าแล้ว มัน ไม่ได้ครับไม่ได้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 เดี๋ยวลบก่อนเดี๋ยวลบก่อน ลบมอเตอร์เวย์ทำไงนี่ โอเค เดี๋ยวลบมอเตอร์เวย์ก่อนครับคือเราต้องทำเส้นให้มัน เข้ามาได้ด้วยนะอันนี้ผมลืมไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ ทันอยู่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา ปุ๊บโอเคนี่เรา เดี๋ยวก่อนนะ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวผมทำขึ้นมาเส้นหนึ่งครับ2เส้นดีไหมเอา2เส้นก็ได้อะ ปุ๊บนี่เอามาเลยครับนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่เน้นสวยครับเน้นใช้งาน <laughs> คำนี้ยังใช้ได้คำนี้ยังใช้ได้ จะเอาแบบเอาไปเลยแบบเอ้ยโอ้โหตอนนี้แบบมีข้อเรียกร้องเหรอสีเขียวไกลเกินไปแม่งั้นสร้างมอเตอร์เวย์ไปเลยนี่สวยงามไม่ต้องใช้งานได้ก็พอนะครับ มอเตอร์เวย์นี่เร็วนะคุณรถมันไวขึ้นจริงนะเนี่ย รถลากแบบโคตรไวอ่ะนี่ไงโอ้โหดีนะเราทำสะพานมา เฮ้ยโอ้โหสะพานไม่มีแล้ว <laughs> โอเค <laughs> สะพานไม่มีแล้วก็เอามาให้ทันทีทันใดนี่ รวมตัวครับรวมตัววันรวมญาติ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวยสีส้มเอ้ยสีชมพูโอเคสีเขียวครับนี่ สายตาจับจ้องครับทุกคนแต่ที่ตอนนี้ยัง perfect อยู่เอ้ย รอลุ้นแล้วว่าสีฟ้าอะไรจะคู่กับสีฟ้าทุกคนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันสีเขียว นี่อย่าเนียนอย่าเนียน ได้ยินเสียงนะเว้ยไม่ใช่ว่าไม่ได้ยินนะเว้ย เนี่ยโอ้โหสี โอ้โหสีน้ำเงินมาอย่างนี้แย่มาก แย่มากแต่ ถนนมีเท่าไหร่มี50คุณ ถนนมี50ว่ะ ถนนมี50ว่ะ ใช่คุณคิดเหมือนผมเลย ผมรู้ว่าคุณก็คิดเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ ต่อไปก็สีส้มเหรอ โอเคโอเค เดี๋ยวเราขอค่อยๆครับ ค่อยๆใจเย็น เราต้องใช้2เส้น สะพานไม่มีนะ โอเค สะพานมาละ1ต่อไปสี ส้มครับ สีส้ม อ้อมเลยคุณ นี่ อ้อมเลยครับ โอ้โห สะพานยังตัดไม่ขาดเลย รีบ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  โอเค นี่เรียบร้อย โอ้โห อย่าใช้สะพาน ไม่มีสีไหนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวใช้หนุนไป20ครับ แต่ เส้นใครเส้นมัน <laughs> ลงทุนไหม เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูเกมนะ เดี๋ยวมันจะโผล่มานี่อันหนึ่ง มอเตอร์เวย์ก่อนเลยครับ มา โอ้ย สีส้ม โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ มาทางนี้แล้วกัน หมู่บ้านละ2ดูดีๆครับ ดูดีๆครับ ข้างใต้นี่คือมีอะไรที่ไม่ได้เชื่อมไหม ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้สวยครับ 247 แล้วนะ เอาว่ะ ลุ้นอันเนี้ย ลุ้นอันเนี้ย อย่าเป็นสีแดงนะเว้ย อย่าขอแค่แบบโผล่มาแล้วไม่เป็นสีแดงกับสีน้ำเงินนะ อันเนี้ย เป็นสีอื่นสีใหม่ไปเลยก็ได้ โอเค นี่ เชื่อมแบบนี้น่าจะได้นะ ผมเข้าใจถูกไหม 2 เชื่อม2 อันเนี้ยมันก็จะต้องการไม่เกิน2ใช่ไหม น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ ส่วนนี้ก็ต้องการในกลุ่มนี้ครับ กลุ่ม4ผมว่าน่าจะถูกต้องละ เฮ้ย ใช่ปะวะ อย่าต้องการเยอะนะเว้ย โอ้ย อันนี้ก็มีสีอีกอันนึง โอ้ย เริ่มละ เริ่มแอบตึงนิดนึงครับ แอบตึงนิดนึง ใช่ไหม ใช่ไหม ต้องการถูกไหม 300 แล้วทุกคน เราได้300แล้ว เฮ้ย สถิติของเราอยู่ไม่เคยแบบ เราไม่เคยทำต่ำกว่า 1,000 เลยนะ ใช่ไหม ผมไปดูมาละ เกมเนี้ยคุณมันไม่มีหรอก ไอ้จากจบเกมอะคือมันไปเรื่อยๆครับ ว่าเราทำได้ถึงแค่ไหน <laughs> ไอ้ที่ถามหาครั้งแรกอะ อันนั้นน่ะมันคือ ไอ้ ฝึกซ้อม มันก็เลยแบบมีจบมีชนะ ไอ้เราก็นึกว่ามันมีชนะไง จริงๆไม่มีนะครับ ไม่เป็นไรครับ เราไปต่อครับ เกมนี้ชิวนะ เอาจริง ฟังเสียงอย่างเดียว ฟังเสียงบ้านผุดกับ ชิวๆอย่างเดียวครับทุกคน ใช้เมาส์อย่างเดียว อะไรวะเนี่ย สีแดงทำไมแบบ <laughs> โอ้โห ไม่ต้องแย่ง ไม่ต้องแย่ง มัน ก็มีแบ่งเส้นไปแค่นี้อ่ะ โอเค ปุ๊บ สีแดง เอ้ย ไม่ใช่สีแดง สีเขียว เฮ้ย เดี๋ยว อย่าขยับ อย่าขยับ โอเค สีเขียว ว้า มีสะพานอยู่ สวย ได้ โอ้ย สีเขียว สีเขียว นี่ โอ้โห สีเขียวมาอีกแล้ว นี่ โอ้ย มันเยอะไปปะเนี่ย นี่ ไม่สวยไม่เป็นไรครับ เน้นอะไรนะ เน้นอะไรทุกคน เน้นใช้งาน มีอะไรโผล่โอ้โหสีเขียวโผล่อย่างนี้ผมสู้อยู่อะ แล้วโผล่แบบโอ้นี่สีแดงสีแดง สีเขียวโอ้ยสีน้ำเงินเดี๋ยว สีน้ำเงิน โอ้โห เดี๋ยวนะสีส้ม สีส้มปุ๊บปุ๊บปุ๊บถ้าเกิดสีส้มลากมา สีฟ้าไปไม่ได้งั้นเอาสีฟ้ามาทางนี้ได้ เพิ่ม สีฟ้า ลบสีส้ม เดี๋ยวนะอันนี้ขึ้นไป ตัดไปได้แล้วก็อันนี้ ลัดหลังบ้านมาเลย นี่ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะสีเขียวอยู่ตรงนี้ สะพานมีหนึ่งไปไหม ไปไหมไป โอ้เดี๋ยว ใช้ถนนให้น้อยครับโอ้ไม่ใช่ นี่เชื่อมกัน1 2 3 4 5 6โอเค เฮ้ยเอาเรื่องว่ะถนน15วันอาทิตย์แล้ววันอาทิตย์แล้วโอ้สีเขียว โอ้เวียนกับสะพานเอาสะพานครับ โอ้โหสีเขียวบ้าบอมาก นี่ไงเป็นไงล่ะ ผังเมืองเขามีให้ทำไม่ทำไปซื้อที่แบบ ชอบธรรมชาติ ชอบธรรมชาติเดือดร้อนเลยเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยว ตัดมาทางนี้ โอเคอะไรติ้วอะไรเมื่อกี้ติ้วอะไร ไม่มีใช่ไหมไม่มีบ้านที่แบบหลุดรอดใช่ไหม โอเค โอเค รอลุ้นอันเนี้ยรอลุ้นไอ้โล่งๆเนี่ยว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะตอนเนี้ย <laughs> รอลุ้นมากทุกคน สีส้ม อันนี้อะไรอันนี้สีส้มเหมือนกัน โอ้โห เลาะไม่ได้แล้ว มอเตอร์เวย์เลยครับงั้น โหสีส้มลากอย่างนี้ไม่ได้คุณ สะพานมีไหม สะพานก็ไม่มี โหทำไงอ่ะ นึกก่อนนะ ไม่ได้สีส้มไปไม่ได้เลย งั้นก็ปล่อยไว้นั่นไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราลากมอเตอร์เวย์มา ต่อตรงนี้ครับ นี่สีส้ม นี่ไง เหมือนรู้อะโอเคเหลือ12อัน เดี๋ยวสีส้มโผล่มาใช่ ตาม step ครับตาม step จุบจุบจุบสีฟ้า วัดเดอะสีฟ้ามาจาก <laughs> สีฟ้าอังบ้าวะเนี่ย เดี๋ยวนะ สี <laughs> โอ้โห ต้องรอวันอาทิตย์ครับรอลุ้นวันอาทิตย์แล้วตอนนี้ สีฟ้าโอ้โหต้องมอเตอร์เวย์ไม่ได้ไม่ได้ สีส้มอันนี้คือต้องตัดขาดแล้วใช่ไหมเนี่ย มอเตอร์เวย์มาไหมวันเสาร์แล้วครับวันเสาร์แล้วรอลุ้นก่อน ยังไม่ได้เลยคุณไม่ได้ไม่ได้ โอ้สีฟ้าสองหลังแล้วโอ้ต้องการเยอะแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็วอาทิตย์แล้วอาทิตย์แล้วโอ้โห โอ้โหเรามาจริง โอ้โหถนนมีนิดเดียวครับแต่ไม่เป็นไร ถนนมีนิดเดียวแต่ไม่เป็นไรครับเราใช้ไปก่อน นี่ โอเคอย่างนี้ สีส้มนี่ สีส้มนี่ไปไม่ได้ว่ะคุณ มันจะอ้อมยังไงวะเนี่ย อ้อมข้างล่างนี้ แล้วก็อันนี้ขึ้นบนเหรอ เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวเหมือนได้ปะเนี่ย งี้เหรอ ใช่ไหม ไม่ได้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  ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห ต้องเอาสะพานมาข้ามไปอ่ะงั้นอ่ะถ้าเกิดจะเอาสีส้มและอันนี้นะหนึ่งหลังอ่ะ ต้องเอาโอ้โหสีเขียว โอเค8แล้วหรือ8แล้ว สีเขียวชอบปีกวิเวกว่ะโธ่ อยู่กับชาวบ้านเขาบ้าง โหรถ สีเขียวเดี๋ยวสีเขียวเกิดอะไรขึ้น คือแบบเองมีแค่นี้เองเนี่ย <laughs> โอ้ปวดเหตุเลยคือแบบสีเขียวมันมีแค่นั้นมันยังเดือดร้อนกันเองเลยเนี่ยทุกคน <laughs> ที่จอดรถไม่พอเหรอ ใช่ไหมสีเขียวมีแค่นั้นเองอ่ะมันยังเดือดร้อนกันเองเลยโอ้โหเราจะเชื่อเลยทุกคน บ้าบออะไรเนี่ย อันนี้คือแบบเส้น <laughs> จริงจังวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหเพราะมันเป็นสี่แยกเปล่าวะ รถมันเลยติดครับ เอ้า ไป <laughs> ไม่อ๋อได้ไปถึงรอถนนคืนรอถนนคืน วงเวียนกับสะพานเอาอะไรดีครับทุกคน เอาสะพานแล้วกัน โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคอย่างนี้โอเคอย่างนี้ โอเคอย่างนี้แล้วกัน น่าจะได้เดี๋ยวสีฟ้าก่อนทำสีฟ้าก่อน ทำสีฟ้าก่อน โอ้ตอนนี้คือโอ้สีส้มโอ้เดี๋ยวมีโอ้สีแดงวัดสีแดงมาจากไหน โอ้โหสีฟ้าโอเคเดี๋ยว <laughs> เจอสีเงินเดี๋ยวทำไมโผล่เงี้ยโอ้โผล่ไม่น่ารักเลย สีแดงยังไม่ขาดครับงั้นยังตอนนี้สีอะไรขาด ตอนนี้สีอะไรขาดสีเขียว สีเอ้าสีฟ้าโอ้โห สีฟ้า ต้องการสีฟ้ามีแค่อันเดียวเองไม่ใช่หรออ๋อมีสองอันอันนี้ โอเค โอ้โหเดี๋ยวกันนะ ผมลากสีฟ้าเข้ามาเลยครับ โอเค สีฟ้าข้างล่างได้อยู่ เดี๋ยวสีแดงเหรอ โอ้โหสีเขียวทำอะไรของมึงเนี่ย อ๋อ สี นี่สีแดงตัดไปเลย โอเคครับนี่ตัดมา อ่ะไม่พอ โอ้นิดเดียวเองอ่ะอ๋อได้อันนี้ตัดเฉียงมาได้ตัดเฉียงได้ ใช้ครบทุกหยดเลย ไม่เหลือแล้ว ต้องรอวันอาทิตย์แล้วตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว โหสีแดงโอ้โหมันใช่ที่ที่แบบอ๋อสีเงินกับสีแดงไปด้วยกันได้โอเค โอเคครับ ตอนนี้เฮ้ยทุกหลังเชื่อมกันแล้วทุกคน ตรงนี้เหมือนจะโฟขึ้นมานิดนึงครับ เชื่อมกันแล้วแต่ว่าสีส้ม ต้องการเพิ่มว่ะ สีน้ำเงินน่ะ สีน้ำเงินพอครับสีน้ำเงินพอหลังเดียวไม่เป็นไร วันอาทิตย์แล้วหรือวันอาทิตย์แล้ว สีส้มโผล่แล้ว โอ้ตอนนี้งงถนน <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเน้นสวยงามครับเฮ้ยเน้นสวยงามเลยเน้นใช้งานไม่เน้นสวยงาม อาทิตย์มา โอ้โหถนนเลยครับ30ต้องการแบบด่วนๆสะพานไม่มีแล้วผมว่าผมจะต่อสีส้มให้แต่สะพานไม่มีครับ โอเค สีฟ้าโอ้ไม่มีสะพาน <laughs> โคตรเปลืองอ่ะโคตรจะเปลืองอ่ะ เดี๋ยวนะสีเขียว สีเขียวหมดสิทธิ์แล้วสีเขียวเจ้าหมดสิทธิ์แล้ว เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ เหลืออันเดียวไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใช่ไหมก่อนตอนนี้สีเขียวตึงอยู่นะสีเขียวได้อยู่สีเขียวได้อยู่ โอ้โหเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันได้ยินเสียงผุดมาเต็มเลยโอ้สีเขียวผุดถูกแล้วโอเคใช่ไหม โอเคผุดถูกแล้วสีเขียว สีส้มสีส้มเพียงพอครับสีเขียวได้อยู่ งั้นลบก่อนสีเขียวได้อยู่ครับ นี่สีส้มก่อนเอาสีส้มขึ้นไป อ่ะโอเคสีเขียวเกิดอย่างนี้ได้ อันนี้พวกนี้คือไม่ต้องทำงานแล้วโอ้เดี๋ยว สีเงินไม่พอมอเตอร์เวย์ขอมอเตอร์เวย์ได้ไหมวันอาทิตย์แล้ว ขอมอเตอร์เวย์หน่อย ขอมอเตอร์เวย์ให้สีเงิน วันอาทิตย์แล้วแล้ว โอ้โหโอเคเดี๋ยวขอหยุดก่อนครับทุกคนขอหยุดก่อน หยุดก่อสร้างก่อนครับตอนนี้ โอ้สีฟ้าโอ้ยเดี๋ยวทำไมสีฟ้ามัน โอ้สีฟ้ารถก็มาเรื่อยๆนะไม่พอได้ไงอ่ะ สีน้ำเงินเหมือนจะตึงแล้วครับตอนนี้ สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้2โซน เอาสีน้ำเงินลงสีน้ำเงินลงสีเขียวได้ไหมวะ ได้ นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราใช้ สีน้ำเงินกับสีเขียวด้วยกันครับ จำเป็นต้องใช้ด้วยกันแล้วแหละ3แยกอีกแล้วเหรอ ถ้า3แยกนี่อาจจะหนักนะเนี่ยทุกคน ถ้าสีน้ำเงินไม่พอครับยังไงเราก็ต้องทำเปิดร้านให้สีน้ำเงินอะ แต่ว่าไหนๆก็ลากไปแล้วเราเอาสีเขียวด้วยครับ อ๋อโอเค เดี๋ยวผมทำอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บโอเค ปุ๊บ แล้วสีเขียวเข้ามาโอเคอย่างนี้ได้ สีส้มได้ครับสีส้มสีฟ้าสีฟ้าชอบเชื่อมไปเลย สีฟ้าไปหากันได้เลยใช่ไหมสีฟ้า ใช่ไหมสีฟ้าเดี๋ยว ก่อนตาลายแป๊บนึงครับขอไล่สีฟ้าแป๊บฟ้าเส้นนี้กรุ๊ปหลังนี้มานี่มานี่ได้แล้วกรุ๊ปนี้อ่ะ กรุ๊ปนี้ก็ไปได้โอ้ไปได้เหมือนกันหมดเลยโอเคโอเคโอเค โอเค อ้อมไปเลยอ้อมโลกไปเลยตอนนี้ ผมได้ยินเสียงมันผุดเต็มเลยอ่ะแต่ไม่รู้ว่าผุดตรงไหนอ่ะ โอ้สีฟ้าตรงนี้เอาไม่ได้สีส้มโอ้สีส้ม ตอนนี้ไม่ได้รถติดใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้อักสีฟ้าไปอยู่อะไรตรงนั้นโอ้ยเดี๋ยว โอ้ สีเขียว สีเขียวโอ้เชื่อม <laughs> สีเขียวเชื่อมโอ้เดี๋ยว ไม่โอ้โหเดี๋ยวเอาทำไมมันติดอ่ะ อ๋อมันต้องการเยอะขึ้นแล้วแบบเราไม่ได้เชื่อมถนนตรงนี้โอ้โห 1,375ครับโอ้วุ่นวายจริงลอนดอนน่ะ นั่นแหละครับเดี๋ยวขอดูหน่อย ใช่จริงด้วยเพราะบ้านหลังนี้ มันมีแค่3หลัง <laughs> แล้วสีส้มขึ้นเต็มเลยผมลืมดูไงน่าจะเชื่อมสีส้มไว้ว่ะ เฮ้ยเราก็แบบอันนี้ไงเราก็แบบเขาเรียกว่า อันเนี้ย ชะล่าใจโอ้โหเสียดายเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทุกคน ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเราจะไปเมืองไหนกันต่อนะแล้วเราจะทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่านะได้เท่าไหร่ไม่รู้พันเท่าไหร่ไม่รู้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย